นะคะ แต่เราไม่แน่ใจว่าเป็นหมูหรือเนื้อนะคะทุกคน วันนั้นถามเขาก็จำไม่ได้แล้วค่ะ รู้แต่ว่าอร่อยค่ะทุกคน กลิ่นหอมเลยค่ะ ต้องแวะเลยเดินผ่านยังไงก็แวะชวนกลิ่นมันชวนมาค่ะทุกคนหอมมาก พี่เขาย่าง ช่วยกันย่างนะคะ ขายดีมากๆ ก็รอคิว แต่รอคิวไม่นานค่ะทุกคน เพราะว่าพี่เขาย่างไว้เยอะมาก ช่วยกันย่างนะคะ กลิ่นหอม ชวนหิวเลยค่ะ เราก็สั่งไป7ไม้ ทุกคนดู น่ากินมาก น่ากินสุดๆ อยากถ้ากลิ่นมันออกมาได้นี่ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นเลยค่ะ หอมมาก ได้แล้วนะคะ นี่7ไม้